วัดราชบูรณะราชวรวิหาร ได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์มาอย่างต่อเนื่อง มีการขุดคูรอบพระอารามสามด้าน ปากคูจรดคลองโอ่งอ่างซึ่งเป็นคูพระนคร สร้างพระปรางองค์ใหญ่ประดับกระเบื้องเคลือบทั้งองค์ในสมัยรัชกาลที่ 3 และได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ต่อมาเมื่อถนนตรีเพชรต้องตัดผ่านพื้นที่วัดราชบูรณะ รัชกาลที่ 5 จึงมีพระราชกระแสให้กั้นเขตทำกำแพงวัดใหม่ ทิศใต้ที่ริมถนนจักรเพชร ทิศตะวันตกที่ริมถนนตรีเพชร
เลี้ยวใส่อะ
และให้รื้อย้ายกุฏิด้านถนนตรีเพชรมาปลูกในเขตวัดด้านทิศตะวันออก
เลี้ยวใส่
แล้วสร้างห้องแถวให้ประชาชนเช่า เก็บผลประโยชน์มาบำรุงวัด ส่วนพื้นที่หลังห้องแถวให้เป็นที่ตั้งของโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย กรุง